นายบวรศักดิ์อุวรรณโณ รองนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงแนวทางรัฐบาลในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยระบุว่าจะสนับสนุนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผ่านการทำประชามติ แต่จะมุ่งเน้นที่การเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง ว่าด้วยวิธีการจัดทำฉบับใหม่ก่อน ซึ่งเป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ และย้ำว่าพรรคใหญ่จะไม่แตะต้องหมวดหนึ่งและสอง ทั้งนี้เนื่องจากค่าใช้จ่ายสูง รัฐบาลจึงตัดสินใจจัดให้มีการลงประชามติ พร้อมกับการเลือกตั้งสสหลังยุบสภา เพื่อลดภาระงบประมาณ โดยประชาชนจะได้รับบัตรลงคะแนนถึง สี่ ใบ ประกอบด้วย หนึ่ง บัตรเลือกสสเขต สอง บัตรเลือกสสบัญชีรายชื่อ สาม บัตรประชามติเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ สี่ บัตรประชามติที่จะสอบถามความเห็นของประชาชนที่จะให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู ไทยกัมพูชาหรือไม่ ในการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภา นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ สสพรรคประชาธิปัตย์ ได้อภิปรายโจมตีนโยบายรัฐบาลว่ากว้างเหมือนมหาสมุทร และขาดนโยบายหาเสียงหลักที่ประชาชนรอคอย พร้อมเปรียบเทียบว่านายกรัฐมนตรีเป็นเหมือนหนูตกถังข้าวสาร เพราะได้เป็นผู้นำโดยมีแต้มต่อเต็มมือ ทั้งงบประมาณและเก้าอี้รัฐมนตรีเหลือเฟือ ต่างจากที่อ้างว่ามีข้อจำกัด นายจุรินทร์ยังตั้งคำถามสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ว่าจะแตะต้องหมวดหนึ่งหมวดสองหรือไม่ รวมถึงนโยบายเกี่ยวกับปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ว่าจะเอาที่ดินคืนทั้งหมดกี่โมง และจะจัดการบ่อนล้ำแดนอย่างไร นอกจากนี้ยังได้ฝากคาถาห้าข้อเตือนนายก ให้อย่าโกง อย่าเลือกที่รักมักที่ชัง และอย่ารู้แก่อำนาจ มิฉะนั้นจะจบไม่สวย โดยย้ำว่าจะทำหน้าที่ฝ่ายค้าน ตรวจสอบรัฐบาลอย่างสร้างสรรค์ นางสาวพินทองทาชินวัตร บุตรสาวของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยนายณัฐพงษ์คุณากรวงศ์ ผู้เป็นสามี ได้เดินทางเข้าเยี่ยมนายทักษิณ ที่เรือนจำกลางคลองเปรม ตามกำหนดการ โดยมีมวลชนคนเสื้อแดงมารอให้กำลังใจอย่างหนาแน่น และร่วมถ่ายภาพกับนายณัฐพงษ์ ทั้งนี้เมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามถึงกรณีการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษเป็นการเฉพาะราย นางสาวพินทองทาเพียงแต่ยิ้มและปฏิเสธที่จะตอบคำถามใดๆต่อสื่อมวลชน กองทัพเรือโดยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ได้ผลักดันกำลังฝ่ายตรงข้ามและรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างกรณีบ้านสามหลัง บริเวณฝั่งตรงข้ามบ้านหนองรี ตำบลชำราก อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด ที่รุกล้ำเขตแดนประเทศไทย และสร้างความกังวลให้กับประชาชนในพื้นที่มาอย่างยาวนาน สำหรับจุดที่พบว่ายังมีการรุกล้ำเหลืออยู่ ทางกองทัพเรือจะใช้ความพยายามอย่างที่สุดต่อไป เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามยุติการกระทำที่เป็นการละเมิดอธิปไตยโดยเร็ว